สิ่งดีๆต่างๆ ก็จะสูญสลายไป วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงาม ความผูกพันระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ ก็จะหายไป
ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์จะเป็นยังไงสงครามฮะ สงคราม สงครามจากไหนสงครามจากคนไทยรบกันเอง โดยมีใครสนับสนุนต่างชาติสนับสนุน สนับสนุนใครทั้งสองฝ่ายให้ทำอะไรรบกันเองหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกศัตรูเอาศัตรูรบกับศัตรูจากนั้น เขาก็จะมาขอเป็นคนกลางในการเจรจาแต่ ไม่มีของฟรีในโลกการเจรจาจะต้องมีเรื่องผลประโยชน์น้ำมันพลังงานและแร่ธาตุ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นเนี่ย ที่มีการเรียกร้องให้มีการยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะกลุ่มราษฎรกลุ่มเยาวชนปลดแอก กลุ่มคนเสื้อแดง เรียกร้องให้มีการยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระยะแรก ก็อ้างว่าต้องการจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อมาใช้คำพูดวาจาภาษาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่ท่านไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆยายทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะยายอยากจะพูดถึงบทความบทความหนึ่งเป็นบทความที่ยายเจอในกลุ่มขุดมันขึ้นมาแฉ น่าสนใจมากยายอ่านและยายก็ชอบมากเขาบอกว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยซึ่งของเราเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขใช่ไหมคะแล้วเปลี่ยนเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขประเทศเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง เขาบอกไว้หลายข้อน่าสนใจทีเดียวค่ะ อันดับแรกค่ะ เครื่องบินพระที่นั่งก็จะเปลี่ยนเป็น Air Force One ต่างกันไหมคะ ส่วนเรื่องของทหารราชองครักษ์ก็จะเปลี่ยนเป็นหน่วยทหารประจำตัวประธานาธิบดีค่ะ เรื่องของโครงการพระราชดำริ ก็ยกเลิกไปนะคะเพราะว่าไม่มีพระมหากษัตริย์ กรณีที่เกิดปัญหาภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ฝนแล้งภัยหนาวต่างๆที่เราเคยได้รับถุงพระราชทานยังชีพ ก็จะไม่ได้รับอีกต่อไปค่ะ เรื่องของที่ดินทำกินเรื่องของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นส่วนของพระองค์ก็ต้องคืนท่านไปถูกต้องไหมคะจากที่เคยทำมาหากินกันอยู่ฟรีๆหลายหมื่นหลายพันไร่ก็อาจจะต้องเช่าที่แทน นักโทษก็จะไม่มีคำว่าพระราชทานอภัยโทษ นักเรียนทุนพระราชทาน ก็จะสูญหายไป คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์คนไข้ผู้ยากไร้ที่พระองค์ทรงเมตตาดูแล ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ เรื่องของคดีหมิ่นประมาทถ้ากรณีที่ท่านเป็นตระกูลตระกูลธรรมดาในเมืองไทยท่านก็สามารถฟ้องร้องเอาผิดคนหมิ่นประมาทได้ จะฟ้องร้องเป็นพันล้านหมื่นล้าน ก็อาจเป็นได้ พวกคุณมีปัญญาจ่ายไหมคะ สิ่งดีๆต่างๆก็จะสูญสลายไปวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ความผูกพันระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ ก็จะหายไป ที่กล่าวมานะคะเป็นเพียงแค่บางส่วนของบทความค่ะในเรื่องของกรณีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจริงๆสำหรับยายยายถามตัวเองแล้วนะคะว่าระหว่างการปกครองที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขกับพระมหากษัตริย์เป็นประมุขยายจะเลือกอะไร ยายตอบได้อย่างเต็มหัวใจสุดหัวใจก็คือ ยายขอเลือกพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
ในเชิงงานวิเคราะห์ มีคนเขียนเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลย นะครับบอกว่าถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ไม่มีโครงการหลวง ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่มีประมุขของรัฐก็มีประธานาธิบดีแทน ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เงินช่วยเหลือจากโครงการพระดำริ นะครับที่ช่วยเหลือประชาชนจากน้ำท่วมจากการเรียนการสอนก็จะไม่เกิดขึ้นอีก ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์นั่นหมายความว่าก็จะทำให้โครงการต่างๆที่เข้าทำการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าเอสตราเซเนกาหรือต่างๆเนี่ยนะที่นะบริษัท สยามไบโอเอ็นเทคได้รับมาเนี่ยก็จะไม่มีอีกก็มีก็คือเป็นบริษัทเอกชนปกติ ประการที่ห้า ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาไปคืนกับรัฐบาลเพราะมันเป็นทรัพย์สินส่วนของพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของรัฐบาล นะครับในเชิงงานวิเคราะห์เฮ้ยน่าสนใจฮะ ประชาชนก็จะเสียประโยชน์โครงการที่เรียกว่าโครงการหลวงไม่มี นะฮะเรื่องของเครื่องบิน นะฮะที่บิน แล้วทำฝนหลวงก็จะไม่มีอีกก็ไม่ใช่โครงการพระดำริอีกต่อไปนะครับประชาชนที่ได้ประโยชน์ โครงการหลวงตามพื้นที่ต่างๆคนเขาคนดอยก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากโครงการของพระเจ้าอยู่หัวอีกต่อไป นะครับจะถูกยกเลิกทั้งหมด เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในพม่า นะครับในลาว นะครับแล้วก็ในอีกหลายๆประเทศ เนปาลก็เป็นแบบนี้ นะครับไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาล นะครับในยุคโรมันโบราณอินเดียโบราณ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงฝรั่งเศสรัสเซีย แล้วก็ในฝั่งของสหภาพยุโรปสวีเดนเป็นต้น ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะเช่นนี้ ในพม่า ก็เป็นตัวแบบอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับนั่นหมายความนอกจากจะไม่รับโครงการหลวงแล้วมีประเด็นที่สำคัญมากกว่านั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ สิ่งที่เขาพูดถึงคือผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับแล้วจะไม่ได้รับอีกต่อไป จะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในเชิงสังเคราะห์แล้วหุ้นส่วนทราบไหมฮะ มันจะเกิดสงครามขนาดใหญ่ มันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างคนเอาเจ้า และคนล้มเจ้า ในประเทศจีน การปฏิวัติวัฒนธรรมในจีนมีการตายมากกว่าสิบล้านคน เฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในรัสเซีย ในฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันจะเกิดสงครามใหญ่ยาวนานเท่าไหร่มากกว่าสิบปี นะครับเพราะฝั่งล้มเจ้าก็ไม่ยอมฝั่งเอาเจ้าก็ไม่ยอมเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นในอังกฤษมาก่อนในพม่า แตกเป็นส่วนๆกลายเป็นชนกลุ่มน้อยกองทัพต่างๆที่เคยเข้าร่วมกับพระมหากษัตริย์ก็แตกออกเป็นเจ้ายอดศึก กะเหลี่ยงมงว้า อยู่ตามแนวชายแดนตั้งกองกำลังค้ายาเสพติดกัน นี่คือในพม่า ในเนปาล มีการสังหารหมู่ สถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมด แล้วทำการยึดอำนาจในลาวลักษณะเดียวกัน ประเทศเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคอมมิวนิสต์ในเวียดนามก็เหมือนกัน ในเกาหลีใต้ ในเกาหลีเหนือก็เหมือนกันสถาบันกษัตริย์ล่มสลายประเทศถูกแบ่งเป็นสอง สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั่วโลก ทำไม ผมต้องยืนยันว่าเราต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์คือ symbolic คือสัญลักษณ์ทางการเมือง คือจุดศูนย์กลางที่จะรวมคนได้ ในญี่ปุ่น มีกระบวนการล้มเจ้าไหมมี ขณะที่มีการสถาปนากษัตริย์พระองค์ใหม่ก็มีกลุ่มขบวนการล้มเจ้าออกมาต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับต่อต้านไม่ต้องการให้มีอีกต่อไปโดยอ้างชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำใช้หลักทฤษฎีคาร์ล มาร์กซ์ มาทำการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับในขณะทำพิธีเลยสถาปนาขึ้นมา ในประเทศสเปน มีกลุ่มขบวนการต่อต้านขึ้นมาถึงขั้นจะมีการแบ่งแยกประเทศ ในสเปนโดยจะขอแยกรัฐกาตาลุญญาเป็นเอกราช แรปเปอร์ซึ่งมีคนทำคลิปวิดีโอ นะครับต่อต้านดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกจับกุมและถูกจำคุกถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเกิดการจลาจลและการต่อสู้กันเกิดขึ้น นะครับมีคนได้รับบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์นี้ จะเกิดขึ้น และเริ่มเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย หลังจากนี้ในอังกฤษเคยมีการล้มและเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือสงครามที่ยาวนาน ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์จะเป็นยังไงสงครามฮะ สงคราม สงครามจากไหนสงครามจากคนไทยรบกันเอง โดยมีใครสนับสนุนต่างชาติสนับสนุน สนับสนุนใครทั้งสองฝ่ายให้ทำอะไรรบกันเองหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกศัตรูเอาศัตรูรบกับศัตรูจากนั้น เขาก็จะมาขอเป็นคนกลางในการเจรจาแต่ ไม่มีของฟรีในโลกการเจรจาจะต้องมีเรื่องผลประโยชน์น้ำมันพลังงานและแร่ธาตุ นะครับผมจึงเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะ สถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีความจำเป็นอย่างสูงยิ่งสำหรับประเทศไทย นะครับถ้าเราไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนพม่า ไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนเนปาลนะครับ ไม่อยากให้ประเทศไทย เป็นเหมือนซีเรีย ไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนซูดานที่ถูกแบ่งเป็นสองประเทศเป็นซูดานและก็ซูดานใต้ นะครับ ก็จงยึดมั่นหลักให้ดี ฝรั่งสนับสนุนม็อบทุกม็อบที่ออกมาต่อต้านประเทศของตัวเองเพราะเขาหวังจะเป็นคนกลางในการเจรจา นั่นหมายความว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของต่างชาติเพราะมิฉะนั้นคนเสียผลประโยชน์สูงสุด คือประชาชนคนไทยด้วยกันเองไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายใดก็ตาม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวะภวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หา หมายประดุง ยุติอัน อันสดใส ถึงทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ผองภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่ แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภวาผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมี ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย